สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์อัพสายในมินิเกมเลยนะ
เอ่อไอไอโอวัตสองครับ
เพราะ
โอ้ย
<laughs> เอาเราจะมาอัพอัพ perk นะผมใน King of the Hill นะฮะ
เปิร์ก
perk perk
เปิร์กเพิร์ก
perk perk นั่นแหละสักอย่างนั่นแหละ นะครับผมก็นี่ครับ เราจะมีเรามีเอ่อ epic coin อยู่ไม่ใช่ดิ coin ปกติอยู่สองแสนสี่หมื่นห้าพันนะฮะ
โคตรเยอะ
เราจะมาอัพกันนะผมให้เต็มทุกสายนะไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่าเรามาลองกันนะผม อันนี้ห้าเปอร์เซ็นต์ละอะ
อัพยังไงอ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ละ ตอนนี้จะมาอัพกันนะฮะ ถามว่า coin นี้มาจากไหนนะฮะจากการเล่นไอ้นี่ครับ
อัพกัน ยูซีรัน
ยู เอส ซี Run
กี่ร้อย part ป่ะพี่
โอ้โหไม่รู้กูเยอะมาก โอเคแล้วก็มี mod สนับสนุนนิดหน่อยนะฮะ
ผมอัดเยอะมาก
โอเคเรา กดไปหน่อยครับกดยาวๆครับ เราจะอัพให้เต็มครับเพราะมินิเกมนี้เป็น
ๆกดจนเมื่อยมือ
ใช่ใช่ อะไรอะ speed เหรออันนี้ไม่รู้ว่าอัพไปแล้วกัน
พี่ซีมี perk ที่แบบฆ่าได้ strength ป่ะพี่
อืมเดี๋ยวนึงเดี๋ยวขอกดไปดูก่อน อันนี้เป็น perk ที่ double shot อะเวลายิงโดนแล้วมันจะสองครั้งแล้วโดน damage สองเท่าอะไรอย่างงี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ที่ อ๋อได้ได้ได้เอ่อลูกธนูคืนเออ นี่ก็จะเป็น damage arrow เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Click to see level โอ้โห คือ
โอ้เยอะมาก
อ๋อ นี่คือคือที่เราอัพนะฮะ ก็จะมีหนึ่งร้อย สี่ร้อย เก้าร้อย นี่ที่เราอัพไปเมื่อกี้ อ่า สูงสุดคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันโคตรเยอะ ต่อไป to hit target far away เอ่อ เมื่อตีแล้วปุ๊บ เราจะวิ่งเร็ว หก นาทีหก หกวิหกวิ
หกวิพี่
หกวิ หกวิ
หกนาทีเลยเลย
เออ
หกนาที
ก็ hit and run คล้ายๆในเนี่ย เค เคซี่อะไรวะ
เคซี่เว
เคซี่เคซี่คลาส เออ ใน ในนี่นะ Hypixel นะครับผมเออเออ
เคเคเคซี่เวอะพี่
อันนี้ อันนี้คืออะไรผมไม่รู้ว่ะ ผมกดไปแล้วกัน ขี้เกียจอ่าน เราจะอัพให้เต็มทุกอันนะครับ
Master of the Ski อ่ะ
นี่ครับ
มาสเตอร์ออฟ อีพิคอย
อัพให้หมด อันนี้ก็จะเป็น fighter ครับผม hand to hand นะฮะ
รางวัลมี
เบอร์เซิร์ก
มีรางวัล Lord of Coin ไหมพี่ซีเอาไปเลยพี่
fighter นี่ fighter ไว้เราอัพให้หมด
เฟรมน่าจะโอเคสุดละ
อันนี้ เอ่อ เป็นแบบตัวแท้งว่ะ ตัวแท้งอะแบบว่าถ้าเกิด เอ่อ ถ้า ถ้าเลือดเราน้อย เราจะเพิ่ม damage เออ damage เราจะเพิ่ม เออ เราจะเพิ่ม damage อะไรวะ
อันนี้นี่ skill นี้นี่ตาตึงใจมากมันอยู่
อะไรวะ
อยู่ในเกม MOBA
อะไร perk berserk เบอร์ เบอร์ berserk
เบอร์เซิร์ก
อ๋อ
berserk อะไรสักอย่างเนี่ย
ตีดูดเลือด
สเกอร์
เออ berserker เออ
เซิร์ก
สักอย่าง นี่เป็น after are you kill อ๋อ เมื่อ kill แล้ว เมื่อฆ่าปุ๊บ เมื่อฆ่าได้ปุ๊บ เราจะได้ absorption ห้าวิ
อ๋อ
โอเค สี่หัวใจอ่ะ เออ สี่หัวใจ ห้าวิ สูงสุดจะได้ ยี่สิบ วิครับ พี่น้องชาวไทย เฮ้ย ยี่สิบห้า สูงสุด ยี่สิบห้า วิ
เหมาะกับ sniper นะผมว่า
ต่อไป อันนี้จะเป็น zero point for every Hit done หัวดูดเลือดอ่ะ อันนี้ไปตีดูดเลือด อ๋อเนี่ยเนี่ยตีดูดเลือด ใช่ปะน่าจะตีดูดเลือดเพราะว่ามัน steal health point ใช่ใช่น่าจะ
ประมาณว่าเอาเลือดเขามาเป็นเลือดเรา
maybe ใช่ใช่ <laughs> เอาของคนอื่นมาเป็นของเรา
Every hit ด้วยนะ
อ่า อันนี้คือ give you a chance to cancel damage from projectile โอเค อันนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
damage ธนู
ใช่ เราจะ
ก็ดีอยู่ มันแรงมาก
เท่าไหร่อ่ะ cancel change change เออ โอเคไปมันก็ดีนะ อันเนี้ย ก็อัพอัพไปแล้วกัน สูงสุดคือ ยี่สิบ วิ ต่อไปอันนี้คือ อ๋อ นี่เพิ่มเพิ่มเวลให้เรา หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เวลาเราฆ่าปุ๊บเราจะได้เพิ่ม
อืมปกติ
เป็นสูงสุดนี่จะเป็น
จากไอ้ค่า default คือสามสิบ
สามสิบสามสิบเปอร์ใช่ อันนี้เพิ่มอีก สามสิบ เปอร์
หกสิบเลยเลย
เออ ไม่รู้อ่ะ มัน มัน มันเพิ่มมาอีก สามสิบอ่ะ
Holy shit หกสิบ
อันนี้เมื่อเออเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบเปอร์เซ็นต์
User disconnected from your channel.
เดี๋ยว อันนี้จะเป็น คิว ได้อะไรสักอย่างเลยแหละเออ กดกดไป ตอนนี้กดอย่างเดียวครับจังหวะนี้
เฟรมนี่โอเคมากเลย
Flame Your hit can burn โอ้นี่เมื่อตีแล้วติดไฟด้วยนะเนี่ย
ไฟเอสเฟก
โหดีครับ คือดีครับ เรากดไปเลย กดไปยาวๆ แต่ก็ดีครับ speed นะครับผม you can move faster นะฮะก็ดีครับ ก็ ก็ ก็อัพไป อัพไปครับ อัพไปให้หมด อันนี้จะเป็น อืม เพิ่มเลือดปะ ไม่รู้ครับ กดไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเสียไปเท่าไหร่ โอเค
ถ้าเสียไม่ถึงแสนคอยนี่น้ำตาจะไหลนะพี่นะ
ไม่ถึงหรอก
นะ
ไม่ถึงหรอกมั้ง ไม่รู้ว่ะ โห ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว เหลือแสนแสนห้าหมื่น
จากเท่าไหร่ตอนแรกพี่
จากแสน อืม อืม ใช่ใช่หมดเกือบไปสองเกือบแสนว่ะ เกือบแสนเก้าหมื่นกว่า โอเค
ตอนนี้สายสายพี่ใน โอวัตสองนี่ก็คือคือคือเต็มเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เต็ม จะเต็มแล้วครับ
โอเคครับก๊อตกำเนิดเลยครับผม
นี่ครับ เราจะเอานี้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ regeneration you have if you โอเค
ฟิว
กดไปครับ กดไปยาวๆ damage done to the golem โอ้ชิดเค killer of giant อันนี้เมื่อเราเมื่อเราตีไอเนี้ย golem อะ damage จะเพิ่มเว้ย
อ๋อไอ้ที่มันเกิดมาตรงนั่นไหนพี่เลี้ยวขวา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออใช่ใช่เลี้ยวขวา โอเค เราก็อัพไปครับ อันนี้ก็จะเป็น potion อันนี้เป็น potion โอเค เกี่ยวกับ potion ก็อัพไป
อยู่กับยานั่นเอง
อันนี้ก็สักอย่างครับ กดไปแล้วกัน total เป็นเตาสักอย่างน่าจะเป็นเมื่อตีใช่ปะ capture zone อะไรเงี้ยสักอย่าง อันนี้จะเป็น defect reflect the damage โอเคเอาไปอัพไป อันนี้ก็จะเป็น double jump ได้ด้วยเหรอ
ที่ที่ไอ้นั่นทำหรือเปล่าพี่มันโดดสูง
อ๋อมันจะ cooldown ได้ เอ้ยเจ็ดเค cooldown เร็ว ห้าวิครับผม ตอนนี้ Mastery of Battlefield ไอ้เจ้า perk level unlock บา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 โอ้โห life bonus หนึ่งจุดเจ็ดบาบาบาโอเค เราเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่ ได้โปรดคอมเมนต์ด้วย โอเค เรามาอัพแค่นี้เจอกันคลิปหน้าเราอัพหมดทุกอันหรือเปล่า ดูก่อน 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 เพื่อเราอัพไม่หมดทุกอันนะครับ
มีเท่าไหร่ใช้ให้หมดครับผม
มีเท่าไหร่ใช้ให้หมดเฮ้ยครับผม โอเคครับผม โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว สวัสดีครับ
เลย